สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมมื้อนี้เจอกันในสวนเด้อครับผม
ค่ะ
นานๆถ่ายสวนจากที่นึงนะครับเพราะว่าเฮากะ ปลูกผักบ่ทันได้ไปไสมาไสเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนนะครับผม
มื้อนี้มาอัปเดตผักให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเราก็บ่ได้ถ่ายมาหลายมื้อแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
บ่ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งหลายมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ เลยมาเบิ่งค่ะ อากาศยามเช้าก็ หนาวค่ะหนาวเย็นสบายจ้ะพี่น้อง
อากาศเย็นสบายเนาะ
อากาศดีค่ะช่วงนี้ ก็ถือว่า เป็นผลดีต่อผักเราเนาะ
แม่นครับผม
อากาศเย็นเย็นจ้า เพราะว่าผักเพิ่นมักเนาะค่ะ
ผักเพิ่นมักอากาศเย็น
เราก็ มาเบิ่งผักค่ะพี่น้อง ก็มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าเราไปฮอดไสแล้วจ้ะ ก็ผักบุ้งผักกวางตุ้งเราที่
ครับผม
เคยปลูกไว้หว่านไว้เนาะ ก็งามล่ะค่ะ
ตัวนี้เป็นผักบุ้งเนาะ
จ้ะ อีกบ่กี่มื้อผักบุ้งนี่ก็สิได้เก็บกินเก็บขายแล้วจ้ะ ผักกวางตุ้งคือกันเนาะ
ครับตัวนี้เป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งเหมือนปีนี้รู้สึกว่าหว่านหลาย นี่ครับตัวนี้เป็นแปลงกวางตุ้งเนาะ
ค่ะหว่านหลาย แต่ว่าเป็นกวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอกบ่ตัวนี้
จ้ะ
ข้างล่างเด้
คือกันค่ะ พันธุ์เดียวกัน
อืม
ดอกเก็บดอกกำลังเป็นช่อขึ้นน่ะค่ะ ก็สิเก็บขายเลยเนาะ
แม่นตัวนั้นขายดี
จ้ะ
ถ้าเป็นดอกขายดีนะครับ
ไป
นี่กวางตุ้ง สองแปลงสามแปลงไงเลยกวางตุ้งโอ้แม่นทั้งเบิดเลย ตัวนี้เป็นผักเคลเนาะ นี่ผักเคลผักคะน้าเคล
ลงมาได้
โอ้ผักเคล
สองมื้อแล้วค่ะ ลงปลูกเนาะ กำลังตั้งต้น ตั้งต้นได้แล้วจ้ะ เราสิใส่ไอ้ปุ๋ยไอ้ขี้งัวเนาะ
แม่นครับส่วนมากเขาก็เด่นปุ๋ยขี้งัวเด้อครับผม
ซื้อมาไว้แล้วค่ะ ปุ๋ยขี้งัวเอามาไว้แล้ว ให้เขาตั้งต้นนี้จักหน่อยเราก็จะค่อยใส่
ผักเคลนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อครับปลูกทีเดียวกินตลอด <laughs> กินตลอดปี
ลิ ลิใบกินเนาะ
ครับผมเด็ดใบเพิ่นกิน ตัวนี้เป็น
แต่บ้านเราเพิ่นก็บ่ค่อยรู้กินปานใด
ตัวนี้เป็นหอมแขกเนาะ
จ้าหอม
หอมกินต้นไปกินกับพวก เป็นกับแกล้มเลยครับเป็นเป็นผักแกล้มน่ะตัวนี้นี่เป็นแก้วก็ได้
แจ่วก็ได้ค่ะ แจ่วก็ได้ หอมแขก
แปลงพูนเป็นสลัดคอร์ดเนาะ
จ้า
กำลังปลูกด้วยครับผม ทางนี้ก็เป็นกวางตุ้งทั้งเบิดเลย
กวางตุ้งตัวนี้กำลังงามค่ะ กำลังขึ้น
ตัวนี้เป็นแปลงแรดิชเด้อครับผม แรดิชนี่ หวานเนาะตัวนี้หวานเอาเลยเด้อครับผม ตัวนี้หวานเลย
กำลังงาม
เป็นเป็นแบบร่วมสายพันธุ์บ่นี่ นี่แบบเดียว
แม่นค่ะ
แม่นนี่หมายถึง
รวมหัวโก้มหัวยาว
อ๋อ หลากสีแต่ในถุงมาในถุงเพิ่นนี่เป็นหลายๆสีเลยเนาะ
สี
เออแต่ว่าเกิดมาสิเป็นแบบใดบ่ทันรู้นะ
สีขาว สีเหลือง สีแดงพู้น
แต่ว่าที่แนมๆเบิ่งเห็นแต่หัวสีแดง
จ้า หัวสีแดงนี่เพิ่นหลาย
หัวสีแดงซะส่วนมากนี่ครับผมแบบที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เนาะจาก
เกิดดี
ฟินแลนด์เนาะ
จ้า เกิดดีดีค่ะ
นี่เกิดดีครับผมนี่ นี่ครับ หัวแรดิช ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งสีม่วงด้วยครับผมตัวนี้ก็สั่งมาจากต่างประเทศด้วยกันด้วยครับเป็นของต่างประเทศด้วยกัน นี่ครับ หว่านลงดินรู้สึกว่าต้นเพิ่นสิใหญ่กว่า ใหญ่กว่าไอ้พอในถาดเนาะตัวพูนพอในถาดเลยครับผม ต้นนั้นพอในถาด เพิ่นสิจังตัวน้อยเพราะว่า อาหารจำกัดอยู่ในถาดเนาะ รากเขาเดินไปใส่บ่ได้เขาก็เลยสิน้อยกว่า ต้นนี้หว่านลงดินเลยครับผม ต้นนี้เพิ่นก็สิใหญ่ นี่ครับกำลังงามเด้อครับผมอีกบ่กี่มื้อก็เก็บกินได้แล้วครับ ปลูกครั้งแรกเลยครับตัวนี้เป็นปลูกครั้งแรก เดี๋ยวจะเบิ่งว่ารสชาติมันจะเป็นจังไดเนาะ
ผักชีลาว
ต้นผักชีลาวบ่ แม่เฮาต้องเอาเฟืองออกเด้มื้อนี้เนาะ
เกิดแล้วค่ะ
ต้องเอาเฟืองออกให้เพิ่นรับแสง
สี่มื้อ สี่ห้ามื้อค่ะ เกิดแล้ว ที่หว่านไว้เนาะจ้ะ นี่เกิดแล้วนี่
เป็นผักชีลาว
โอ้ย พอเปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วนี่เปิดได้แล้ว
พอให้เขารับแสงแล้ว เพราะว่าเพิ่น
มันจะยืด
เพิ่นยืด
นี่ครับเปิดเฟืองออก
คลุมเฟืองไว้บ่ให้หน้าดินเพิ่นแห้งเนาะ ให้เพิ่นชื้น ให้ดินเพิ่นชื้นตลอดค่ะ
ผักชีลาวนี่ถ้าอากาศร้อนๆนี่ปลูกยากเลยครับผมบ่เกิดง่ายๆเลย
ลาวผักชีจีน
ก็สิเกิดยากแฮง เฟืองทิ่ม ต้นกาสลัดเท่ากับ พอลงแปลงกันเด้อครับนี่ นี่ต้นนี้เป็นสลัดคอร์ด นี่ครับผมพอลงแปลงแล้วต้นนี้ก็พอแล้ว หลายๆอย่างนะครับผม ตัวนี้เป็นแก้วอิตาลีก็มี นี่ตัวนี้ก็พอลงแปลงแล้ว ใบยี่ขีกนี่น่าจะเป็นฟิลเล่ด้วยครับผม ห้อยนกขึ้นมาจิกนกกระจอก นกกระจอกนกกระกิบนี่มักแห้งพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้กำลังลงถาดใหม่ๆนะ ฝั่งนี้เป็น ขึ้นฉ่ายด้วยครับผม ขึ้นฉ่ายนี่ก็ปลูกเทื่อเดียวก็กินได้ตลอดครับผม ตัดต้นเพิ่นไปกินได้ แล้วก็ปล่อยต้นเพิ่นไว้เนาะเก็บครั้งต่อไปได้ สลัดลกแปลงนะครับมื้อนี้ ตัวนี้เป็นสลัดคอร์ดด้วยครับ
ลงแป้งเลยจ้ะ เอาเฟืองห้องก่อนเนาะ
สลัดคอนขายดีเด้อพี่น้อง
รอบนี้สิ ลองปลูกแบบห่างจักหน่อยเพราะว่า
ห่างๆเลยกอใหญ่เนาะ
กอใหญ่ค่ะปกติเพิ่นสิเป็นต้นเป็นกอใหญ่ คันที่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ปลูกที่เขาก็ต้นน้อย
รอบนี้สิปลูกห่างๆเบิ่งก่อน
ดินก็บ่ได้เตรียมหยังหลายเด้อครับผมก็ เฮ็ดขึ้นแปลงธรรมดานี่แหละเดี๋ยวเราจัง ใส่ปุ๋ยคอกเอาทีหลังบางทีเพราะว่าปุ๋ยคอกที่เราปลูกที่ปีผ่านๆมานี่ก็ถือว่าหลายแล้ว สะสมอยู่ในดินนี่ล่ะ คลุมฟางเพื่อว่าบ่ให้หน้าดินเขาแห้งเด้อครับผม ผักที่ปลูกรอบนี้ก็ น่าจะปีใหม่เด้อครับผมน่าจะปีใหม่ได้เก็บ เพราะว่าเขาระยะประมาณระยะเวลาเขาก็ประมาณ สี่สิบมื้อเด้อครับประมาณนั้น แล้วก็ได้เก็บแล้ว ตัวนี้ส่วนมาก
น่าจะก่อนปีใหม่อยู่คิดว่า
เป็นคอร์ดสลัดคอร์ด
ปลูกบ่โดนค่ะแป๊บเดียว ฝั่งนี้ก็ หว่านผักกาดหินค่ะ
หว่านไว้แล้วบ่
หว่านแล้ว
อ๋อผักกาดหิน
หว่านบ่หลายค่ะหว่านพอได้แจ่วเนาะพอได้แจ่วเจ้าของค่ะพี่น้อง
ครับผม
ผักกาดหิน
กาดหิน กาดหินหรือผัก
แจ่วได้ขาย
แต่ว่าเขาเขียนมานำซองว่าผักกาดหยังผักกาดวาซาบิบ่
ผักกาดวาซาบิ ใบหน่อยพันหน่อย ก็ปลูกช่วงนี้ก็ปลูกยามเช้าได้เนาะเพราะว่าเพิ่น
ครับ อากาศมันบ่ร้อนปานใด
อากาศบ่ร้อนแรงค่ะอากาศเพิ่นเย็นสาวจิ๋มก็เลยปลูกยามเช้าได้ค่ะปลูกแล้วเราก็ รดน้ำเปียกๆเลยค่ะแบบ
ครับ
ชุ่มๆเลยเนาะจ้ะแต่คันอากาศ ร้อนแรงๆนี่ก็คือปลูกยามเช้าบ่ได้ค่ะสิปลูกช่วงแลงจ้ะ ก็ปลูกคราวเดียวก็แล้วค่ะปลูกบ่โดน
ครับผมปลูกบ่โดน
จำใส่จำใส่เลย
แล้วถ้าผมก็ขึ้นแปลงไว้รอดนะครับผมขึ้นแปลงแล้ว เขือปีนี้ปลูกแค่สี่ต้นเด้อครับผม ซื้อมาหาแหละต้นหนึ่งตาย <laughs> บ่รู้ว่าเป็นหยังต้นจักตาย ตัวบักเขือม่วงก็ตายเนาะ ปลูกซ้ำนี่กินกินบ่ทันหรอกพี่น้องถ้าเขาเป็นหน่วยมานี่ ก็เป็นบักเขือลายธรรมดานี่ครับ
เขือกรอบ
กรอบ การกำจัดวัชพืชครับ ถอนเอาเด้อครับผม
<laughs> ใส่แห้งค่ะใส่แห้ง
ใส่แห้งเอาส่วนเรางดยาฆ่าแมลงนะครับฆ่าแมลงฆ่าหญ้าบ่ใส่เด้อครับผม
เฮ็ดทุกมื้อค่ะ ยามว่างเนาะเราก็ต้อง
เก็บทุกมื้อได้เฮาก็เบิดเอง
จ้ะ ยามว่างก็ มาเฮ็ดจ้ะพี่น้องอยู่นำหัวนำสวนนี่แหละ
ที่เขาเกิดมานี่ย้อนฝนตกครับบางหนึ่งฝนตกบางสิบกว่ามื้อที่ผ่านมาล่ะหญ้าเขาเลยเกิดหลาย ผักบุ้งจะน้อยก็ได้กินแล้ว ตัวนี้กวางตุ้งหวานก่อน กำลังงามเด้อครับ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาปลูกโต โตสายน้ำหยดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นมาเฮ็ดต่อ ปลูกไว้สี่เซนแล้ว เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงเลยครับผมเดี๋ยวมาปลูก น้ำน้ำหยดเนาะตัวนี้เอาไว้ก่อน ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยทุกแปลงแล้ว แล้วก็เหลือแปลงนี้เดี๋ยวเสากิมก็สิปลูกยังบ่รู้น้ำเขาเนาะเฮ็ดแปลงไว้ให้เพิ่น แผนกปลูกนะครับเสากิมของผมนี่แผนก ทำแปลงครับผมเตรียมไว้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมาจัดการเอง ตอนนี้ก็ให้น้ำเรียบร้อยเลยครับข้างล่างนี่ให้น้ำเรียบร้อยแล้ว กำลังงามเลยครับผมช่วง ซับนี่กับแก้วได้เลยพี่น้องถ้าเป็นว่าสิเก็บไปแก้วนี่แก้วได้ครับกินกับป่นนี่ กินได้ครับ กำลังงามสีม่วงก็โอ้กำลังงามเลยครับ นี่ครับกวางตุ้งสีม่วง ส่งมาจากต่างประเทศเลยครับตัวนี้ ถ้าในไทยก็น่าจะมีแหละแต่ว่า ผมเห็น ซ่อนเป็นซองต่างประเทศเนาะเขาส่งมา ตัวนี้ให้น้ำเรียบร้อยเดี๋ยวให้ขบวนต่อนะครับ ขบวนก็ให้เป็นระบบ สายยางนะครับผมหดเอา มื้อนี้ก็จบภารกิจของมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวมาแรงลุยกันใหม่ <laughs> เดี๋ยววันดีขึ้นดีก็ไปหาเปิดกบ เปิดกบเปิดเขียดเปิด จับกระปูพี่น้องช่วงนี้ป้าขอนไล่ดอกครับบ่ค่อยมีเวลาได้ไปหาเนาะ เมื่อได้ว่างๆก็ไปหาใส่รอบกบมาพอได้กินนะครับผม
เก่าจ้ะมีส่ำนี้แหละ
แม่นครับผม
น้ำสวนจ้ะ
ภารกิจกับสวนเฮาครับเสร็จสิ้นครับผมสำหรับเช้านี้เนาะเดี๋ยวยามแลงเขามาลุยกันใหม่แดดลมลมตกมาลุยกันใหม่ช่วงนี้เขาแดดแห้งเขาพักไว้ก่อน ไปเดี๋ยวลาพี่ลาน้องเลยครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งดงามครับผม เป็นท้องต้นของกระท้อนออกเลยครับมันเหลือตัวเดียวเป็นไง
โอ้บ่ฮูแม่ดกเนาะ
ดูครับ
ปาด
ไม่บอกไงโอ้นี่นี่
หน่วยใหญ่กรอบพี่น้อง
สุกแล้วนี่แต่มันแตงโมกับสุกแล้วนี่
สวนติดกันค่ะ ข้าวโพดเพิ่นงามงาม
เกิดเองในหน่วยจังสิกับปลูกบ่หน่วยบ่เป็นหน่วยนี่ ผมเคยแล้วปลูกบ่